สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพุธที่ 15 พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เมื่อคืนราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค หรือว่า CPI เดือนตุลาคมออกมาน้อยกว่าตลาดคาดการไว้ ตัวเลขจริงเพิ่มขึ้น 3.2% เมื่อเทียบรายปี น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 3.3% แล้วก็ตัวเลขลดลงอย่างมากเพราะเดือนกันยายนอยู่ที่ 3.7% ตัวเลขเมื่อเทียบรายเดือนทรงตัวน้อยกว่าตลาดคาดการณ์ไว้เช่นกันว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% ทำให้นักลงทุนสบายใจว่าเฟดน่าจะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ดอลลาร์เมื่อวานอ่อนค่าลงมาก bond yield ก็ปรับตัวลงแรง dollar index จาก 105.65 เหลือ 104 จุด bond yield อายุ 2 ปีจาก 5% เหลือแค่ 4.8% อายุ 10 ปีจาก 4.6% เหลือแค่ 4.44% ค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน 1,963 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นถึง 17 ดอลลาร์เลย ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust นิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ วันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจของจีนจะประกาศออกมาหลายตัวช่วงเช้านะคะ การผลิตภาคอุตสาหกรรมยอดค้าปลีกการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร โดยรวมน่าจะออกมาทรงๆตัว แต่ว่าที่โดดเด่นน่าจะเป็นตัวเลขยอดค้าปลีก ตลาดประเมินว่าจะขยายตัวถึง 7.1% เลยค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะส่งผลบวกกับทองคำในฐานะจีนเป็นผู้ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกส่วนฝั่งของสหรัฐคืนนี้จะประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตหรือว่า PPI เดือนตุลาคม ตัวเลขเมื่อเทียบรายปีตลาดยังไม่ได้ประมาณการออกมา แต่ก็คาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเมื่อเทียบรายเดือนเพิ่มขึ้น 0.1% นะคะ ก็ถือว่าดีเพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.5% ตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนตุลาคมตลาดประเมินว่าน่าจะออกมาไม่ดี ลดลง 0.3% จากที่เดือนกันยายนขยายตัว 0.7% นะคะตรงนี้สะท้อนเห็นว่าการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคสหรัฐเนี่ยน่าจะเริ่มลดลง แล้วก็จะมีผลกับเศรษฐกิจอเมริกาไตรมาส 4 ด้วยค่ะ ก็ตรงนี้ก็น่าจะส่งผลบวกกับทองคำได้ค่ะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าน่าจะเคลื่อนไหว sideway up ถึงแม้ว่าปัจจัยพื้นฐานอาจจะสนับสนุน แต่ว่าทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาพอสมควรทีเดียวนะคะ จาก 1,930 ดอลลาร์ ขึ้นไปใกล้ๆ 1,970 ดอลลาร์ ก็ขึ้นไป 40 ดอลลาร์ภายใน 2-3 วัน กรอบการเคลื่อนไหวให้ไว้ 1,950 ถึง 1,970 ดอลลาร์ค่ะ ขึ้นไป 1,970 ดอลลาร์ ประเมินว่าน่าจะมีแรงเทขายออกมาต้องระวังแล้วนะคะ ส่วนแนวรับ 1,950 ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับสำคัญ 1,930 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับที่ 32,900 บาท และ 32,700 บาท แนวต้าน 33,100 บาท และ 33,200 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนมีอยู่ แนะนำอยากให้ขายทำกำไรออกไป เก็งกำไรรอบใหม่รอที่ 1,930 ดอลลาร์สำหรับการลงทุนทองแท่งค่ะ ส่วนการลงทุน Gold Future ฝั่งซื้อเข้าซื้อได้ 1,950 ดอลลาร์ Cut Loss 1,940 ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future แนะนำฝั่งซื้อ 1,970 ดอลลาร์ Cut Loss 1,960 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อคืนแข็งค่าขึ้นเยอะนะคะทำให้อยู่ที่ประมาณ 35 บาท 50 สตางค์แข็งค่าขึ้นถึง 45 สตางค์นะคะเรียนไปแล้วว่าดอลลาร์อ่อนค่าลงมาก วันนี้อาจจะแข็งค่าขึ้นแต่อาจจะไม่มากเหมือนเมื่อคืนนี้ แนวรับ 35 บาท 34 สตางค์ถึง 35 ส่วนแนวต้าน 35 บาท 80 สตางค์ สำหรับ USD Future นะคะกรอบการเคลื่อนไหว 35 บาท 24 สตางค์ถึง 35 บาท 70 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ